หินหรือแร่มงคลอันเป็นที่นิยมในปัจจุบันนี้ รวมถึงอัญมณี คริสตัลต่างๆ ล้วนเป็นสิ่งที่มนุษย์หลงไหลมาทุกยุคทุกสมัย ไม่ว่าจะเป็นกษัตริย์ ราชินี ฟาโรห์ นักพยากรณ์ นักบวช หรือผู้สืบทอดปัญญาทางจิตวิญญาณ ล้วนเคยสวมใส่หรือถูกฝังพร้อมอัญมณีเหล่านี้ เพื่อเชื่อมโยงตนเองกับพลังอำนาจ ภูมิปัญญา และการปกป้องทางจิตวิญญาณ มีความเชื่อว่าหินแร่อัญมณีเหล่านี้ ช่วยให้พวกเขาเดินทางอย่างปลอดภัยสู่ดินแดนหลังความตายอย่างสง่างาม แม้กระทั่งนักรบโรมันโบราณ สวมเสื้อเกราะที่มักประดับด้วยอัญมณีโทปาซหรือบุษราคัม เพื่อเสริมพลังและช่วยปกป้อง และหินไคโซเบอเรล เชื่อกันว่าช่วยให้ล่องหนจากศัตรู ราชินีหลายพระองค์สวมมงกุฎประดับเพชรเพื่อความเป็นนิรันดร์และทับทิมเพื่อเสริมอำนาจ บ่าวสาวมักสวมเพชรเม็ดเดียวในวันแต่งงาน เพื่อเตรียมเข้าสู่ชีวิตคู่ที่สมบูรณ์อันเป็นนิรันดร์ นับตั้งแต่อารยธรรมสุเมเรียนโบราณถึงราชวงศ์สมัยใหม่ เรามักพบอัญมณี หินแร่ คริสตัลที่สวยงามมากมายในพิธีกรรมต่างๆ ตั้งแต่พิธีกรรมเกี่ยวข้องกับการเกิด จนถึงพิธีฝังศพ นอกจากความหมายทางจิตวิญญาณแล้ว หินมีค่าเหล่านี้มีความงามในแบบเฉพาะตน เปรียบได้กับลายนิ้วมือของโลก หรือลายนิ้วมือของเทพีไกอา ผู้ฝากปัญญาไว้ให้เรา ในยุคก่อนประวัติศาสตร์ มนุษย์เริ่มใช้หินมีค่าเป็นเครื่องประดับและวัตถุศักดิ์สิทธิ์ เช่น แหล่งโบราณคดีในจีนช่วงยุคหินใหม่ ประมาณ สามพันห้าร้อย ถึง สองพัน ปีก่อนคริสตกาล พบหลักฐานการใช้หยกขัดเงาเป็นทั้งเครื่องมือและเครื่องประดับ ฝังไว้ในสุสานชนชั้นสูง วัฒนธรรมเหลียงจู หยกเป็นหินแข็งที่ทนทานและลำบากต่อการเจียน เกิดความเชื่อว่าหยกช่วยคงสภาพร่างกายและวิญญาณไว้ไม่ให้เน่าเปื่อย นอกจากนี้ในยุโรปยุคก่อนประวัติศาสตร์ เฉพาะอย่างยิ่งในยุโรปเหนือ แอมเบอร์ หรืออำพัน เรืองรองด้วยสีทองอ่อนเป็นที่นิยมใช้ทำลูกปัดหรือเครื่องรางตั้งแต่สมัยหินเก่า อายุราว หนึ่งหมื่นสองพัน ถึง ห้าหมื่น ปีโดยประมาณ อำพันถูกนำมาขึ้นรูปเป็นสร้อยคอหรือจี้ เพื่อเป็นเครื่องรางป้องกันวิญญาณร้าย และเป็นสัญลักษณ์ของความคงทนในชีวิตอมตะ และในยุคหินใหม่ของหุบเขาสินธุ หรืออินเดียปากีสถานปัจจุบัน ก็พบกระดูกที่ฝังด้วยลูกปัดหินชนิดต่างๆ รวมทั้งหินลาพิสลาซูลีจากอัฟกานิสถาน และหินเทอร์คอยส์ที่นำเข้าจากแดนไกล การพบเครื่องประดับเหล่านี้สะท้อนถึงการค้าข้ามภูมิภาค และความเชื่อเรื่องพลังวิเศษของหินแต่ละชนิดตั้งแต่ยุคหินใหม่ ชาวเมโสโปเตเมียในดินแดนคาบสมุทรเปอร์เซีย ปัจจุบันคืออิรักและอิหร่าน ให้ความสำคัญกับหินสีฟ้าเข้มอย่างลาพิสลาซูลีเป็นอย่างมาก นักประวัติศาสตร์ได้ย้ำชัดถึงการมีอยู่ของหินลาพิสลาซูลีในฐานะเครื่องประดับทรงพลังที่เก่าแก่มากที่สุด สามารถย้อนกลับไปได้ไกลกว่า หกพันห้าร้อย ปีเลยทีเดียว มีการค้นพบทางโบราณคดีเป็นตราประทับทรงกระบอก ที่เจียจากลาพิสลาซูลีในสุสานของราชินีแห่งอู ประมาณ สองพันห้าร้อย ปีก่อนคริสต์ศักราช แสดงให้เห็นว่าหินชนิดนี้ถูกใช้ประดับเพื่อแสดงฐานันดร และใช้ในการประกอบพิธีกรรม โดยทราบจากภาษากลางเมโสโปเตเมียว่าซาจินดูรู เป็นคำอัคคาเดียนของลาพิสลาซูลี ประกอบด้วยรากศัพท์หมายถึงของเงางามและล้ำค่า สะท้อนว่าพวกเขาถือว่าสีฟ้าของหินคือสัญลักษณ์ของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ทั้งนี้ลาพิสลาซูลีในยุคเมโสโปเตเมียได้มาจากเมืองในรัฐบักเตรีย ในอัฟกานิสถานมานานนับพันปี ขบวนม้าลากสินค้าจากที่ราบสูงบักเตรีย จึงเป็นวิธีสำคัญในการนำส่งลาพิสลาซูลีไปยังนครโบราณหลายแห่ง นอกจากนี้ชุมชนในลุ่มน้ำสินธุก็มีการนำเข้าเครื่องประดับจากภูมิภาคใกล้เคียง เช่นลูกปัดแก้ว ลูกปัดคราม และเทอร์คอยส์จากตะวันตกไกลมาประดับตัว หลักฐานได้จากสุสานน้ำตกเมอร์กา แสดงให้เห็นถึงการสัญจรทางวัฒนธรรม และความเชื่อร่วมกันว่าหินเหล่านี้ช่วยปกป้องคุ้มครอง หรือเสริมพลังให้แก่ผู้สวมใส่ ในอียิปต์โบราณ หินสีมีค่าต่างๆเหล่านี้ มีบทบาททางศาสนาและสัญลักษณ์มากมาย ราชวงศ์ฟาโรห์นิยมประดับเครื่องทรงด้วยหินหลากสี หลักฐานจากสุสานของฟาโรห์ตุตันคามุน พบเครื่องประดับทองฝังด้วยคาร์เนเลียน จัสเปอร์แดง และลาพิสลาซูลี นอกจากนี้ เทอร์คอยส์ที่ขุดได้ในคาบสมุทรไซนาย ถูกนำมาทำเป็นพระเครื่องและลูกปัดอย่างแพร่หลาย เพราะความเชื่อว่าฮาทอร์ เทพีแห่งความอุดมสมบูรณ์ และฟื้นฟูชีวิต ถูกเรียกว่าเจ้าแห่งเทอร์คอยส์นักอียิปต์วิทยาจึงพบว่าเทอร์คอยส์ใช้ทำเครื่องรางที่เกี่ยวเนื่องกับเทพฮาทอร์และพิธีกรรมเกี่ยวกับศพ รวมถึงประดับเป็นซอกกรอบทองบนสร้อยคอทองคำที่ใช้ในราชสำนัก สีของอัญมณีเหล่านี้ถือเป็นโทนสำคัญในการตกแต่ง เช่น สตรีสูงศักดิ์และพระวรชายาผู้ทรงสถานะ มักสวมสร้อยคอที่ใช้คาร์เนเลียน ทอง หินเทอร์คอยส์และลาพิสลาซูลีร่วมกัน ทุกสีเชื่อมโยงกับชีวิตหรือความศักดิ์สิทธิ์ เช่น สีเขียวฟ้าแทนชีวิตและพืชพันธุ์ สีแดงแทนเลือดและพละกำลังเนื่องจากองค์ประกอบเหล่านี้ถูกมองว่าเป็นจงรัก กระตุ้นเจริญเติมเต็ม ให้แก่ผู้สวมใส่ในพิธีกรรม การสวรรคต รวมถึงคลีโอพัตรา อาจรู้โดยสัญชาตญาณว่า หินลาพิสลาซูลี มีพลังลึกล้ำ จึงนำเข้าจากอัฟกานิสถานมาตกแต่งพระราชวัง บดเป็นผงเพื่อทาเปลือกตา เพื่อเสริมพลังและลางสังหรณ์ของพระนาง ซึ่งเชื่อกันว่าสืบทอดมาจากราชินีปูอาบีแห่งสุเมเรียน ในหลุมฝังศพของพระนางปูอาบี มีการค้นพบวัตถุที่ทำจากลาพิสลาซูลีมากมายรวมถึงตราประทับอันล้ำค่าที่ปัจจุบันจัดแสดงในพิพิธภัณฑ์บริติช แม้ชื่อลาพิสลาซูลีจะแปลว่าหินสีน้ำเงิน แต่พลังของมันลึกซึ้งกว่านั้นมาก ผู้หยั่งรู้ยุคใหม่อย่างเอ็กกาเคซียังเชื่อว่าอัญมณีนี้ช่วยเปิดประตูสู่จิตสำนึกขั้นสูง นักประวัติศาสตร์เชื่อว่าความสัมพันธ์ระหว่างมนุษย์กับหินลาพิสลาซูลีดำรงอยู่อย่างยาวนานมากที่สุด ซึ่งนานกว่า หกพันห้าร้อย ปี หินล้ำค่านี้เคยเป็นที่รักและหลงใหลของอารยธรรมโบราณ ทั้งเมโสโปเตเมีย อียิปต์จีน กรีก และโรมัน พวกเขาชื่นชมในสีสันอันสดใสและงดงามของมัน และยกย่องหินชนิดนี้ ไม่แพ้อัญมณีสีน้ำเงินอื่นๆในสมัยนั้น อย่างเช่นไพลินหรือเทอร์คอยส์ บาดักชานเป็นดินแดนอันกันดาร เต็มไปด้วยภูเขาสูงชัน ไร้พืชพันธุ์ สูงเสียดฟ้าถึง หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน ฟุต แผ่นผาหินเต็มไปด้วยช่องเขาอันตรายที่ยากจะฝ่าไปได้ แต่ผู้คนยังคงเสี่ยงชีวิตเดินทางมายังดินแดนแห่งนี้ เพื่อแสวงหาสมบัติสีครามอันล้ำค่า ลาพิสลาซูลี คุณภาพดีที่สุดในโลก เช่นเดียวกับที่เคยเป็นมาเมื่อราว เจ็ดร้อย ปีก่อนคริสตกาล สมัยที่บริเวณนี้ยังเป็นส่วนหนึ่งของดินแดนบักเตรีย เมืองลาพิสในสมัยนั้นยังคงให้ผลผลิตมาจนถึงปัจจุบัน และนับเป็นแหล่งอัญมณีเชิงพาณิชย์ที่เก่าแก่ที่สุดที่มนุษย์รู้จัก คาราวานการค้าในยุคนั้น จะบรรทุกอัญมณีสีฟ้าล้ำค่านี้ จากบักเตรียไปยังนครใหญ่ของชาวกรีก อินเดีย อียิปต์ เมโสโปเตเมีย และเปอร์เซีย มาโคโปโลเคยกล่าวถึงเมืองลาพิสแห่งนี้ เมื่อปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบเอ็ด แต่มีคนนอกน้อยคนนักที่เคยได้เห็น เพราะภูมิประเทศนั้นแสนโหดร้าย นานนับพันปี ที่ลาพิสลาซูลีถูกเจียระไนและตกแต่งเพื่อเน้นย้ำถึงสีเข้มอันสวยงามของมัน โดยทั่วไปอัญมณีชนิดนี้มักถูกเจียระไนแบบหลังเบี้ย ใช้ทำลูกปัด เครื่องฝัง หรือแผ่นแบนๆสำหรับเครื่องประดับต่างๆ ทว่าการใช้งานลาพิสลาซูลีก็ไม่ได้จำกัดแค่เครื่องประดับเท่านั้น เพราะยังเป็นหินสีที่มีค่ายอดนิยมสำหรับงานแกะสลักอีกด้วย ตลอดประวัติศาสตร์ หินศักดิ์สิทธิ์นี้ถูกนำมาใช้ทำสิ่งของใช้ในชีวิตประจำวัน ตั้งแต่กระดานเกม ถ้วยชาม ด้ามกริชหวี ไปจนถึงเครื่องราง และเครื่องประดับที่มีความหมายทางจิตวิญญาณ ในประวัติศาสตร์จีนโบราณ หยกได้รับการยกย่องให้เป็นเครื่องรางชั้นสูง เป็นเนื้อแท้ของความเป็นจีนโบราณ จีนยุคหินใหม่ เช่น หวงโจว เจียงซู พบเครื่องมือและเครื่องประดับหยกหลากหลายแบบ นักอารยธรรมจีนเชื่อว่า หยกเป็นสัญลักษณ์แห่งความดี ความบริสุทธิ์ และชีวิตนิรันดร์ นักปราชญ์ขงจื้อ ระบุคุณสมบัติของหยกว่าเป็นบุญคุณ ความยุติธรรม ความกตัญญู และคุณธรรมอื่นๆ คำภาษาจีนโบราณของหยก ยังใกล้เคียงกับคำที่ใช้เรียกจักรพรรดิ สะท้อนว่าราชวงศ์ใช้หยก เปรียบประดุจอัครศิลป์แห่งจักรพรรดิ เมื่อถึงสมัยฮั่น ราวคริสต์ศักราช สองถึงสาม เจ้านายในราชสำนักระดับสูงต่างถูกฝังร่างด้วยชุดหยก ซึ่งประกอบด้วยแผ่นหยกหลายพันชิ้น เย็บติดกัน เพื่อป้องกันวิญญาณร้าย ตลอดทุกยุคสมัยของจีน หยกจึงเป็นสัญลักษณ์ของอำนาจสูงสุด และความเป็นอมตะ จนถูกยกย่องว่าเป็นอัญมณีแห่งชีวิต ในอินเดียโบราณ แม้หลักฐานเริ่มชัดเจนทางโบราณคดี จะปรากฏช้ากว่าวัฒนธรรมอื่นๆ แต่ชาวอินเดียรุ่นหลัง เป็นชาติแรกที่ขุดเพชรใช้ในการประดับตกแต่ง ตั้งแต่ราวคริสตศตวรรษที่ สาม ก่อนคริสตกาล เครื่องประดับสำคัญอื่นๆ ได้แก่ ทับทิม โกเมนไพลิน และมรกต ที่มีบทบาทในศิลปกรรมอินเดีย ความเชื่อด้านโชคลาภและการบูชาเทพเจ้า ทำนองเดียวกับเอเชียตะวันออก เช่น การมอบอัญมณีเป็นเครื่องอัฐบริขารของพระพุทธรูปหรือเทพฮินดู ก็เป็นหน้าที่สำคัญของชนชั้นสูงและพระสงฆ์ อย่างไรก็ดี หลักฐานโบราณคดีเกี่ยวกับการใช้หินมงคล โดยเฉพาะในช่วงแรกยังคงมีจำกัดมาก ในสังคมก่อนยุคโคลัมเบียในอเมริกา กลุ่มโบราณอย่างโอลเมก มายา แอซเต็ก ให้ความสำคัญกับหยกอย่างสูง พวกเขาเรียกมันว่า ชันชีวิต แปลว่าหยก และถือว่าสีเขียวหรือฟ้าใสของหยกสื่อถึงองค์ประกอบสำคัญของชีวิต เช่นน้ำ พืชพันธุ์ และเลือด นักโบราณคดีพบหลักฐานว่าหยกถูกนำมาสร้างรูปเคารพเทพเจ้า เครื่องรางในพิธีกรรม และฝังกับศพชนชั้นสูง เพื่อส่งเสริมชีวิตหลังความตาย โดยทั่วไปมายาและโอลเมก นิยมสวมใส่เครื่องประดับที่มีรูปหยกฝังเป็นหัวใจหรือสัญลักษณ์ชีวิต ลูกปัดหยกขนาดเล็กยังถูกวางไว้ในปากของผู้ตาย เพื่อเชื่อมโยงกับการหายใจและการฟื้นชีวิต เช่นเดียวกับภาพสาธิตที่ปรากฏในพิพิธภัณฑ์โบราณคดี จัดแสดงรูปปั้นและเครื่องประดับหยกจากยุคโบราณของอเมริกา ผู้เชี่ยวชาญระบุว่าความหายากและความแข็งแรงของหยกในภูมิภาคนี้ ทำให้มันเป็นสัญลักษณ์ของอำนาจและความต่อเนื่องของสายเลือดราชวงศ์ อัญมณีคือเครื่องบันทึกกาลเวลาและผู้เก็บรักษาปัญญาโบราณ ช่วยนำทางให้คุณใช้ชีวิตอย่างมีพลัง ความหมายและเจตจำนง ส่วนคริสตัลคืออดีตที่จับต้องได้ พวกมันก่อตัวในโลกนี้นานนับล้านปี เก็บงำความรู้ไว้ในชั้นหินแต่ละชั้น เสมือนกับว่าหยุดเวลาไว้ได้ บนโลกนี้มีคริสตัลมากกว่า สามพันแปดร้อย ชนิดที่ได้รับการรับรอง และมีการค้นพบแร่ใหม่เพิ่มขึ้นทุกปี แหล่งกำเนิดที่แตกต่างกัน ก็ส่งผลให้อัญมณีชนิดเดียวกันมีสีสัน พลังงาน และมูลค่าต่างกัน เช่น อเมทิสต์จากอุรุกวัยมีลักษณะคล้ายดอกไม้ ในขณะที่อเมทิสต์จากบราซิลสีอ่อน และมีรูปแบบต่างกัน พลังของหินมงคลอันมีค่าเหล่านี้ รวมถึงคริสตัลยังสัมพันธ์กับเส้นพลังงานบนโลก หรือที่เรียกว่าโครงข่ายคริสตัลของโลก ซึ่งส่งผลต่อพลังงานของหินในแต่ละพื้นที่อย่างมีนัยสำคัญ หากพูดถึงอัญมณีเกี่ยวข้องกับทั้งประวัติศาสตร์ ยาแผนปัจจุบัน และเวทมนต์พอสังเขป เช่น ฟลูออไรด์ เป็นแหล่งของฟลูออไรด์ที่ใช้ในทันตกรรม เลพิโดไลต์ มีลิเธียม ที่ช่วยรักษาอาการทางอารมณ์ และเฮไลท์ ก็คือเกลือบริโภคของเรานั่นเองครับ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งเตือน เพื่อไม่ให้พลาดคลิปดีๆจาก HistoZone ครับ